หน้างานใหม่ของเรา โอ้บ่แม่นหน้างานใหม่เว้าผิดพี่น้อง สวัสดียามเช้าจ้า บ่อดินใหม่นะคะ บ่อดินเก่าสิเข้าไปทางนี้นะคะ พู้นอยู่พู้นบ่อดินเก่า บัดนี้ย้ายบ่อนะคะ ดินมันเปียกแรงรถติด รถเข้าบ่ได้ก็เลยย้ายมาบ่อใหม่นะคะ เป็นขุด เขาเอิ้นขุดหยัง ขุด ขุดสระบ่
พันสะ
ขุด ขุดคูสระ ขุดคันสระนะคะ ทางนี่บ่อยากสิเซดพี่น้องแล้วสิพาไปเบิ่งนะคะ คืออั่น คือแขวปลานี่ล่ะ แม่นหยังน้อแขวปลา <laughs> เหมือนเราเดินสลับฟันปลา มันอยู่จั่งซี้งอกแงกงอกแงกงอกแงก สั่วสิไปฮอดบ่อ บอบช้ำเบิดพี่น้อง แต่บ่ใช่อุปสรรคของเรา เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ ชีวิตรถดำนะคะ ลางหม้องก็ดูดปลาไปพอปานหยังเอาโลด อันนี้ก็แผนกทำลายนะคะ เพื่อความปลอดภัยของรถนะคะ หม้องใดมันเป็นตาขูดรถเป็นตาเกะกะ จัดการเลยจ้า หักอย่างเดียว แผนกหัก แผนกทำลาย เพราะว่ารถเรามันลายนะ มันขูดจวดไปเลยเดะ เวลาเราหลบเราหยังจั่งซี้มันก็สะดวกสบายนะคะ นี่เห็นบ่สลับฟันปลาบ่บัดนี้งอกแงกงอกแงก อ้าว โค้งแรก เอ้ยบ่แม่นโค้งแรก อันนี้โค้งที่เท่าใดบุนี่ หลายโค้งแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้เห็นนั่นบ่อดินนะคะ อันนี้โค้งไปแล้ว อ่ะโค้งต่อบัดนี้โค้ง พู้นไปโค้งอีกหม้องหนึ่งอยู่พู้น ธรรมดาที่ไหนล่ะ นี่ล่ะหน้างานของเรา ระยะทางไปกลับเกือบสองกิโล ขาไป พอได้อยู่ได้กิน พอได้ค่าจิปาถะ พอได้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง รถบ่มีงวดสู้ไป เอ้ยอย่าว่าบ่มีงวด งวดรถบ่มี มีแต่งวดเมียคือเก่า <laughs> ชีวิตผมสู้มากเลยครับ ผมต้องใช้งวดรถกระบะ พร้อมกับงวดเมียของแต่ละเดือน ชีวิตผมช่างลำบากซะเหลือเกิน
จัดไปจัดไป
นี่โค้งอีกแล้วเห็นบ่ แต่ละเดือนผมค่าใช้จ่ายเยอะมาก งวดเมียก็ต้องใช้ งวดรถก็ต้องจ่าย ค่าน้ำค่าไฟจิปาถะ เออบ่อยากเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย มันหลายโพดจนจำบ่ได้ ต้องจดใส่กระดาษเอา แต่บ่เป็นหยัง ตี๋เล็กเลาสายจวด
นกเอี้ยงวะ
ปลาหลายหลายเด้อพี่น้องอยู่หนองนี่ บุญนั่งเล่นได้ยินแต่มันโดดแหม คันน้องแน็กเสาร์อาทิตย์น้องแน็กมาตกปลาแล้วนี่ คันบอกอะนะคันบอกน้องแม็กว่า มีบ่อปลาอยู่นี่มันมาแล้ว มันมักตกปลา นี่พี่น้องเบิ่งทางติล่ะ ซอกแซกซิกซอกเรามองข้างหน้าสิให้เบิ่งหยังเด้อ <laughs> มันมีมันมีต้นไม้อยู่กลางถนนนะคะ ซึ่งมันมีฮอยฟันออกฟันแต่ตต้นมันแต่ว่าตอมันยังอยู่ ทางแบบเฉพาะ เผลอบ่ได้ตำตอเลย ตำตอนี่คันแม่นทางเราขี่กลับนี่มันสิถูกมันสิถูกแผงแอร์บ่ติ
หือ
มันสิถูกแผงแอร์เราบ่
อิหยัง
ตอ เอาหายไปไส เราผ่านแล้วบ่
ผ่านแล้ว
ติโอ้ยว่าสิรีวิวให้ทีมงานเออให้ เอฟ ซี เบิ่ง โอ้ วันนี้เขายังไม่ลุยงาน สงสัยกินข้าวกินปลาอยู่นี่เลยจ้าหน้างานใหม่ เออบ่โอ้ยบ่ผิด บ่ดินใหม่นะคะ เจ้ายอดอัศวิน
รถแมคโครหายไปไหน
เจ้ายอดอัศวินนอนบ่อจ้า แมคโครหาย ลงไปสำรวจไหม ไปพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งเขาไปไสกันเบิดแมคโครก็บ่เห็น เห็นแต่เจ้ายอดอัศวิน ขุดขอบสระนะคะ ทีมงานกำลังกินข้าว เขาบอกว่าเฒ่าแก่ว่าบ่ทันได้แล่นง่ายดอกถ้าตีเล็กมาว่าซั่นเออ ย้านย้านตีเล็กบ่ได้เที่ยวซะหมู่เลยบ่ทันได้ลงงานว่าซั่นว่า โอ้ มือแช่น้ำอยู่บัดนี้ ทีมงานกำลังกินข้าวนะคะ นี่ล่ะหน้างานบ่อดินใหม่แต่ว่าไปเทกะอยู่ในหมู่บ้านคือเก่า
บ่เฮาสิบ่ได้ใส่หยังหลายเลยแหม
ได้หยังกินน้อจ้า
นี่พี่พี่ได้มึง
ปลา เมนูปลา
ปาด
ทั้งต้มปลาทั้งปิ้งปลาทั้งไข่
นี่
โอ้เม
ตอกทั้งทอดไข่
ใส่กรอกว่า
เมนูปลา
หลายอย่างแฮง
อันนี้ก็เป็นครัวเคลื่อนที่นะคะ ของทีมงาน ครัวเคลื่อนที่ มีคุณแนวพี่น้อง
เมื่อน้ำมัน
มามาเช้าได้กินโตมาสวยได้กินหัวพี่น้อง <laughs> โอ้เฒ่าแก่ว่านี่จงไว้ให้ว่าซั่นว่าโอ้
เด้อ จงหัวปลาไว้ให้
อันนี้ก็เลียเพิ่นว่าอันนี้เอาไว้ให้ตีเล็กนี่
แต่ว่า
ต้มให้หมอนนี่
เขา
จากไสก่อ ขุดไปสุดเลยบ่ <laughs> วันนี้กันเขามากกันนี้ไผนี้มาเลยติ <laughs> วันนี้มาแต่เช้าก็เลยทันพาเขา
พอดีเลย
ทีมงานกินข้าวแล้วก็สิจวดพี่น้อง
นี่น้ำมันบ่ดัน
<laughs> อยู่มีน้ำมันมาพะนะอยู่ปั๊มพะแล้วพะนะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่า ตัก กินข้าวแล้วก็เตรียมจวดบัดนี้ เจ้ายอดอัศวิน คันแรกนะคะ เที่ยวแรกคันแรกของเช้าวันนี้ เจ้ายอดอัศวินแล้วก็สิเป็นเจ้ายอดขุนทรัพย์นะคะ มื้อนี้แล่นกัน หนึ่งสองสาม สามคุณผลครึ่ง <laughs> สามคุณพ้นเคิงนะคะ เคิงขั้นแดงนะคะ ขั้นแดงผมบ่นับเป็นขั้นนะคะ สายแบก ข้างหน้าก็สิขี้ไล่เนี่ยนะคะ เพราะว่าถอดกันส้นออกนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ่อเก่าบ่อดินเก่ามันโลมติดโลม บัดนี้กันส้นถูพื้นบัดนี้เลยต้องถอด ไปจวด สายแบกฝาไทยกับพ่องับ ต่อไปเจ้ายอดอัศวิน โอ้เบิ่งเบาซื้อรถแล้วมาถือเจ้ายอดขุนทรัพย์ถือแสงเหลี่ยมยามยาบบ่ได้ใส่ทางหนาคือคนเขียวว่องนี่เนาะพี่น้อง กันส้นบ่ได้ใส่ตีเล็กแล้วก็ป๋าโฮม ป๋าโฮมแล้วสายจวดเด้พี่น้องแล่นพร้อมกันเล่าได้หลายกว่าตีสองเที่ยวพุ่นน่ะเมื่อวานนะเราสายจวดอีหลีน่าสิแล่นสามคันนี่ละว่าเพราะว่าป๋าเดชาบ่รู้ว่าเราสิแล่นหรือว่าเราสิไปดันดิน แต่ที่แน่ๆล่ะสามคุณพลไปพี่น้องวุ้นสิขึ้นรถแล้ว เตรียมจวด เออเราขับรถไถเราบ่ได้แล่นดอก เครื่องคนนั่นเครื่องคนบ่ต้องนับ <laughs> โอ้เดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนไป รถคันนี้ท่อบ่ดัง เพราะว่าบ่ทันได้ไปเฮ็ดท่อนะคะ เสียงก็สิ ผู้เฒ่า <laughs> ไปพี่น้องขึ้นรถก่อน ไปพี่น้องได้เวลาออกทำการแสดง ไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ แม่นหยัง